สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับวันนี้เฮียมารีวิวนะครับอาหารสุนัข Lucky Dog นะครับผมอันนี้เป็นอาหารสุนัขหนึ่งปีขึ้นไปนะครับเป็นอาหารสุนัขที่ราคาถูกที่สุดเท่าที่เฮียหาได้แล้วนะครับยี่สิบกิโลนะฮะยี่สิบกิโลกระสอบหนึ่งนะครับขายแค่สี่ร้อยเจ็ดสิบบาทเองฮะเฮียไปหาซื้อตามร้านขายอาหารสุนัขร้านอาหารสัตว์นะครับ ถุงหนึ่งยี่สิบกิโลสี่ร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับก็ถือว่าถูกที่สุดในท้องตลาดนะฮะตัวนี้นะครับเดี๋ยวก็มารีวิวนะฮะให้ดูว่านี่เป็นอาหารเม็ดที่เฮียหาได้ถูกที่สุดนะฮะส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นแบบเดียวกันฮะเป็นรูปเป็นเม็ดเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดอย่างเงี้ยสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับก็ บางบางยี่ห้อก็จะเป็นกลมๆแต่อันนี้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมกลมๆอย่างนี้นะครับราคาถูกที่สุดในท้องตลาดยังไงลองหาซื้อดูนะครับในจังหวัดหรือว่าในร้านอาหารอ่า ร้านร้านขายอาหารสุนัขใหญ่ๆนะฮะ ก็น่าจะมีนะครับแต่ถ้าเป็นร้านเล็กๆอาจจะเป็นถุงเล็กๆนะครับก็ตกกิโลนึงแล้วนะครับ กิโลนึงนี่ยี่สิบ ยี่สิบสามบาทห้าสิบนะครับยี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะ ก็ก็กิโลหนึ่งตกละ อาหารสัตว์นะคะกิโลหนึ่งละ ยี่สิบสามบาทห้าสิบนะครับก็ถือว่าถูกที่สุดนะครับที่เท่าที่หาได้บางร้านบางเจ้านี่รู้สึกยี่ห้ออื่นนี้ขายกันเรทๆอยู่ที่ ยี่สิบกิโลห้าร้อยบาทนะครับก็ตกกิโลหนึ่งยี่สิบห้าบาทนะครับแต่ถ้าเราไปซื้อปลีกย่อยตามเซเว่นตาม ตาม ห้างนะครับก็เขาแบ่งขายกิโลหนึ่งกิโลหนึ่งละประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับก็แล้วแต่ยี่ห้อนะฮะแต่นี่คือของเฮียเอาแบบยุคประหยัดฮะเอาแบบหารีวิวนะอาหารสัตว์ที่ถูกที่สุดนะครับอันนี้นี่เพิ่งได้มานะครับครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ